อ่ากินไป ทำไมไม่ไม่นอนลงเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันน่ารักดี ยืนแบบนี้มันเดี๋ยวมันปวดขานั่งลง นั่งลงนั่งลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่เออ อ่ะนั่นแหละเออท่านี้มันน่ารักดีหน่อย นะ เอออย่างนี้หน่อยนี่น่ารักดีเนี่ยเออ เออดีท่านี้แหละถูกต้องถูกต้อง เออท่านี้แหละนี่นี่มันน่าป้อนอยู่ท่านี้นี่ เดี๋ยวกว่านี่
ให้หมดเลย
เออนี่นี่เอารถมาล้างเดี๋ยวรอรถยังไม่ได้ล้างเลยถ้าล้างเสร็จก็หมดนี่อิ่มพอดีนี่เดี๋ยวรอล้างรถอ่าอยู่ในในในนี่แหละอยู่ในคาแคร์นี่แหละศรีสะเกษ ทางออกอุบล อ่ะ นี่แหละถ้าแบบนี้เดี๋ยวป้อนไปนานๆนะถ้ามัน มันเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ะมันมันเรียบร้อยน่ะมันน่าป้อนอยู่นะ ถามชื่อก็ไม่ยอมบอกนะเนี่ยเองชื่ออะไรฮะ เองชื่ออะไร ไม่ยอมบอกชื่อเว้ย แล้วทำไมถึงไม่บอกชื่อล่ะหืม หืมบอกชื่อหน่อยสิ แม่มันเรียบร้อยมันน่าป้อนอยู่ไอ้ตัวเนี้ย เรียบร้อยแล้วก็น่าป้อนนะเนี่ยเอาป้อนเยอะๆเลยหลายคำเลยนะ โอเคนี่อยู่ในใน คาแคร์นะครับ ถนนศรีสะเกษอุบลเลยหมาตัวนี้มันอยู่ตรงนี้เอารถมาล้างก็เลยเจอมันอ่ะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบาย